โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสีไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
หนึ่งเดียวนี้ King of Kings King of Kings
ปกครองไพรฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง
King of Kings King of Kings ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน
พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings
King of Kings.
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 9 ประจำปี 2557 วันนี้เวลา 8:55 นาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 9 ประจำปี 2557 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคมนี้ ภายใต้แนวคิด รักไหมไทยใส่ใจรักโลก เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการหม่อนไหมไทย และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทาน โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันสาวไหม การประกวดผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทาน และการออกแบบชุดผ้าไหม ภายในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และนิทรรศการภายใต้แนวคิด รักไหมไทยใส่ใจรักโลก ผลงานวิจัยไหมขัดฟัน ผลงานของกรมหม่อนไหม และการจัดแสดงซุ้มผ้าไหมคูโหมด โดยออกแบบพัฒนาโครงสร้างผ้าไหม ให้เนื้อผ้ามีคุณภาพ คุณสมบัติพิเศษ ที่ช่วยลดหรือระบายความร้อนของผู้สวมใส่ ซุ้ม Zero Waste แนวคิดสำหรับของเสียเป็นศูนย์ แสดงกระบวนการผลิตผ้าไหม และแปรรูปผลิตภัณฑ์หม่อนไหมทั้งระบบ ที่มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และไม่มีของเสียจากกระบวนการผลิต และซุ้มการพัฒนากระบวนการผลิตสินค้าหม่อนไหม ภายใต้ชุมชนสีเขียวหรือ Green City ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังมีซุ้มจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากหม่อนและไหม รวมทั้งเผยแพร่ความรู้ และให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับหม่อนไหมแบบครบวงจร ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จนถึงการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ไหม และการแปรรูป ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ผู้ทอผ้า นักวิจัย นักเรียนนักศึกษาตลอดจนประชาชนทั่วไปที่สนใจ และมีการออกร้านจัดจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์จากหม่อนและไหมกว่า 200 ร้านค้าซึ่งเป็นการส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และเป็นการสนับสนุนสินค้า อันเป็นผลผลิตจากภูมิปัญญาของเกษตรกรไทยทั่วประเทศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 วันนี้เวลา 11:35 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินคาเทแปซิฟิก เที่ยวบินที่ CX713 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 มีคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และลูกเสือชาวบ้าน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพ และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุครั้งที่ 8 จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันการศึกษาเทคนิควิทยาลัยตะวันออก และมูลนิธิเอเชียยุโรป ทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยา เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท และถวายพระกระยาหารกลางวัน ณ ทำเนียบประธานาธิบดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตำบลนมแม่ เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัวตำบลพุกร่าง อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา 10:37 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จไปเทศบาลตำบลพุกร่าง อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตำบลนมแม่ เพื่อสายใยรักแห่งครอบครัวตำบลพุกร่าง ซึ่งหลายหน่วยงานได้ร่วมบูรณาการ มีเทศบาลตำบลพุกร่างเป็นแกนหลัก ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานและงบประมาณ ประชาชนได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ว่า ลูกหลานพุกร่าง สุขภาพดี มีพัฒนาการสมวัย ใส่ใจเรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของครัวเรือน เริ่มจากปรับวิธีคิดในการจัดทำแผนตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวพุกร่าง ให้ความรู้นมแม่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือรากฐานสร้างชีวิตคน ตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2556 พบว่าได้ผลดีมาก อัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 36.9 เป็นร้อยละ 71.4 เด็กแรกเกิดถึง 5 ปี พัฒนาการสมวัยร้อยละ 99.5 ปัจจัยแห่งความสำเร็จของที่นี่คือ ความตั้งใจของแม่ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การสนับสนุนของครอบครัวและชมรมแม่ลูกอ่อน การเยี่ยมบ้านเพื่อช่วยเหลือแม่หลังคลอดในการเลี้ยงลูก จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมที่ศูนย์ประสานงานตำบลนมแม่อาทิ การเลี้ยงดูเด็กด้วยการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพของเด็ก หรือหลักการ Brain Based Learning ส่งเสริมการอ่านใช้วิถีไทยและสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาพัฒนาการคิดวิเคราะห์ของเด็กแบบสถานการณ์จำลอง เช่น สอนการนำเปลือกข้าวโพดมาทำศิลปะประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาและดอกไม้ เพื่อเป็นสื่อในการเรียนรู้ มุมโรงเรียนพ่อแม่ มุมโรงเรียนพ่อแม่เพื่อลูกฉลาด กิจกรรมส่งเสริมภาวะโภชนาการแก่หญิงตั้งครรภ์และกิจกรรมพัฒนาการสาธิตการอุ้มเด็กด้วยหุ่นสาธิต มุมดีเจน้อย นมแม่ของนักเรียนวัดหนองคนที มุมสร้างอาชีพเสริมรายได้ เป็นกิจกรรมสร้างอาชีพเสริมรายได้ของหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด ซึ่งรวมกลุ่มกันเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น หมอนรองให้นม น้ำนมข้าวโพด ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดฝัก ข้าวโพดฝักอ่อน ยาหม่อง ถุงข้าวนวด พร้อมทั้งสาธิตการนวดด้วยถุงข้าวนวด ทรงเยี่ยมชมรมผู้สูงอายุ อาสาสมัครนมแม่ ดีเจน้อยนมแม่ ประชาชนและข้าราชการที่มาเฝ้ารับเสด็จ ต่อจากนั้นเสด็จไปทรงเยี่ยมบ้านสมาชิก โครงการตำบลนมแม่เพื่อสายรักแห่งครอบครัวพุกร่าง พร้อมทั้งประทานของเยี่ยมที่บ้านหญิงหลังคลอด เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เกิน 6 เดือน และตั้งใจให้นมแม่ไปเรื่อยๆ พร้อมให้อาหารเสริมตามวัย ลูกๆแข็งแรง ฉลาด มีพัฒนาการสมวัย คนในบ้านมีความเข้าอกเข้าใจกัน ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่าย สร้างรายได้ ส่วนที่บ้านปราดนมแม่ เป็นผู้มีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคม ใช้บ้านของตนเป็นสถานที่ฝึกอาชีพ ผลิตดอกไม้ดินหอม สานตะกร้า และทำพรมเช็ดเท้า เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แก่หญิงตั้งครรภ์ แม่หลังคลอดและครอบครัว รวมทั้งสมาชิกโครงการสายรักแห่งครอบครัวตำบลพุกร่าง ทั้งยังถ่ายทอดให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลหญิงตั้งครรภ์ การเตรียมพร้อมในการให้นมมารดาแก่บุตร การนวดเต้านม ประโยชน์ของน้ำนมแม่ การบีบเก็บน้ำนม และการให้นมบุตรที่ถูกต้อง มีประธานอาสาสมัครตำบลพุกร่างเป็นวิทยากร สอนจากประสบการณ์ตรงที่เคยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ทรงเยี่ยมบ้านหญิงที่เพิ่งคลอดลูกคนเล็กอายุ 17 วัน มีประสบการณ์เลี้ยงลูกคนแรกด้วยนมมารดานานเกิน 6 เดือน ทำให้มีพัฒนาการที่สมวัย ฉลาด แข็งแรง อารมณ์ดีกว่าเด็กคนอื่นๆที่อายุรุ่นเดียวกัน จากนั้นเสด็จไปบ้านหญิงตั้งครรภ์อายุ 41 ปี เนื่องจากมีสภาวะมีบุตรยาก จึงตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกคนแรกด้วยนมมารดาให้นานที่สุด เพราะเล็งเห็นประโยชน์ของนมแม่ พร้อมทั้งเป็นการลดรายจ่าย ประหยัด สะดวก และมีภูมิต้านทานโรคแก่ลูก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ที่บ้านสลีหมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร้อยตำรวจตรีจักรรุชชัยสมบูรณ์ ผู้บังคับหมวด ตัวแทนผู้บังคับกองร้อยตชด.ที่ 325 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ 32 นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างได้แก่บ้านทุ่งพึ่งจำนวน 32 ครอบครัว บ้านสลี 78 ครอบครัว บ้านมอนจำนวน 20 ครอบครัว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สร้างความปลาบปลื้มให้แก่ราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ได้นำถุงยังชีพสภากาชาดไทย พร้อมด้วยข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่มเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร 3 ตำบล ในเขตอำเภอทุ่งช้าง เทศบาลตำบลงอบ เทศบาลตำบลทุ่งช้าง ตำบลและรวม 8 หมู่บ้านกว่า 300 หลังคาเรือน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ราษฎร ทั้งนี้จังหวัดทหารบกน่านได้นำกำลังพลไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เพื่ออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หน่วยงานต่างๆ ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดทิพย์สุคนธาราม ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการอำนวยการ โครงการจัดสร้างพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถ คันธารราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ กองทัพเรือ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมเปิดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา พระแม่ฟ้าของแผ่นดินครั้งที่ 3 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 โดยร่วมกันปลูกกล้าไม้บริเวณหน้าศาลาสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดทิพย์สุคนธาราม สถานที่จัดสร้างโครงการพระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถ คันธารราชอนุสรณ์บนเนื้อที่ 320 ไร่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าร่วมบุญมหากุศล สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่วัดจันทร์หมู่ที่ 7 ตำบลทางพระ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งทางจังหวัดร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับหมู่บ้าน ชุมชน จำนวน 183 หมู่บ้าน จัดขึ้นตามโครงการทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 โดยมีผู้ร่วมบริจาคเงินจัดองค์ผ้าป่าจำนวน 184 กอง เป็นเงินทั้งสิ้น 544,056.50 บาท และจัดองค์ผ้าป่าถวายวัดจันทร์อีกจำนวน 1 กอง ในโอกาสนี้คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่ละหมู่บ้านชุมชนจำนวน 183 หมู่บ้านชุมชน เข้ารับเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อนำไปดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในหมู่บ้านชุมชน ตามพระราชประสงค์ต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนำคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาพอสวบึงกาฬออกให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนที่โรงเรียนบ้านโคกสำราญพรสวรรค์หมู่ที่ 6 ตำบลชุมภูพร อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬเพื่อตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารซึ่งอยู่ห่างไกลการคมนาคมเช่นการตรวจสุขภาพร่างกาย การป้องกันโรค และบริการด้านทันตกรรม โรคที่พบมากคือระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้ยังพบว่ามีโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด มีแนวโน้มสูงขึ้น จึงได้อบรมให้ความรู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้กับกลุ่มเสี่ยง ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วยทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 น.สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ 02-280-9578 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันที่ 12 สิงหาคม 2557 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านทรายทองหมู่ที่ 11 ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ที่ทรงให้จัดสร้างขึ้นอีกหนึ่งแห่ง ตามที่ราษฎรได้ถวายฎีกา ขอรับพระราชทานความช่วยเหลือในการประกอบอาชีพ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากจากปัญหาเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เมื่อปี 2540 เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารสำหรับชุมชน เพื่อราษฎรจะได้บริโภคอาหารสด ถูกสุขลักษณะและอนามัย และราษฎรมีงานทำด้วย ซึ่งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงให้ดีขึ้น
แนวทางของโครงการก็จะเป็นแบบให้ชาวบ้านได้มีงานทำ นะครับ หลักๆคือจะสร้างงานกับชาวบ้าน คือไม่ให้คืออยากให้ชาวบ้านได้อยู่ร่วมกันอยู่แบบครอบครัวแต่ทำให้ครอบครัวให้อบอุ่น พ่อแม่อยู่ แล้วก็ลูกก็อยู่ด้วย คือตรงนี้จะได้ความอบอุ่น นะครับ อันที่สองก็จะได้ให้ชาวบ้านได้มีอาหารที่ปลอดภัยจาก สารพิษนะครับรับประทาน ที่สามก็คือชาวบ้านได้เข้ามาตรงนี้ก็ได้ไปใช้อยู่ที่บ้านด้วย นะครับ
โดยฟาร์มแห่งนี้ทำการเกษตรแบบผสมผสานปลอดสารพิษ โดยปลูกพืชผักไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ ในพื้นที่เดียวกันแบบหมุนเวียน เพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี และการเลี้ยงปลา โดยรับราษฎรจากบ้านทรายทอง บ้านถ้ำติ้ว บ้านท่าวัด บ้านหนองม่วง บ้านหนองแวง บ้านปทุมวาปี เข้าทำงาน
สมเด็จท่านก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างนี้มาแล้วประมาณ 7 ปีค่ะ แต่ตอนนี้เหลือคนที่ทำงานในโครงการฟาร์มของเรา 40 ปี ตัวนี้ก็เป็นผลดีนะคะ ก็คือ ท่านก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านบางส่วนนะคะ ที่เคยทำงานจากตรงนี้แล้ว เขาได้มีอาชีพใหม่ขึ้น เพราะว่าเขาได้เรียนรู้จากตรงนี้ไปนะคะ จาก 40 คนนี้ก็ ตรงที่โครงการฟาร์มนี้เขามาทำก็เพื่อที่ว่าเขาจะได้เพิ่มความรู้เพิ่มขึ้นค่ะเงินก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เงินส่วนนี้นะคะ120 บาทก็จริง แต่ ชาวบ้าน ส่วนนี้นะคะเขาก็มีบ้านที่อยู่อาศัย มีข้าวในเล้าในยุ้ง แล้วก็มีน้ำใช้
การดำเนินการนั้นทางฟาร์มได้เปิดการฝึกอบรมให้เกษตรกรที่สนใจจากภายนอกที่เข้ามาเรียนรู้ เพื่อนำความรู้ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพในที่ดินของตนเอง ปัจจุบันราษฎรในชุมชนบ้านทรายทอง และราษฎรที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียง ต่างมีอาชีพด้านการเกษตรที่มั่นคง สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดียิ่ง
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในเย็นศิระเพราะพระบริบาล
ฟ้า ฟ้าสีฟ้าไม่มีเมฆ ทำให้มีเมฆขึ้นมาได้
แต่มาเงยดูท้องฟ้ามีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี้ลงมาให้ได้ ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝน ก็มาปรารภกับคุณเทพฤทธิ์ ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือทำได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ